แอปแต่งรูปที่โมใช้ในการแต่งรูปทั้งให้กับตัวเองให้กับแบรนด์ด้วย แล้วก็ให้กับลูกค้าด้วยนะ ซึ่งเทคนิคที่โมจะเอามาแบ่งปันตรงนี้โมบอกได้เลยนะคะว่าไม่เคยมีใครเอามาสอนคุณแน่นอน เพราะวันนี้โมจะมาสอนคุณแบบไม่กักเลย แล้วก็เป็นวิธีการที่ง่ายมาก ซึ่งง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แอปที่โมจะมาแบ่งปันมาสอนใช้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ แอปด้วยกัน แอปแรกค่ะ แอป Pinterest ค่ะ แล้วก็ Remini ตามมาด้วย photoroom และสุดท้ายค่ะ ก็คือ ไอบิสเพนท์ เหมือนจะใช้หลายแอปนะคะ แต่ว่าการใช้หลายแอปตรงนี้มันก็ทำให้การแต่งรูปของเราอะทำให้ชีวิตการแต่งรูปของเราง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ Pinterest ก่อนค่ะ โมจะให้เป็น step การแต่งรูปหลักๆของโมเลยนะคะ ให้เรามาที่ Pinterest นะคะ แล้วมาที่ค้นหากดค้นหาตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะว่าพื้นหลังเราอยากได้พื้นหลังสีอะไรพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ได้เลยพื้นหลังสีเขียวแล้วมันก็จะขึ้นมามากมาย ให้เราเลือกใช้ได้เลยนะคะว่าเราอยากได้พื้นหลังแบบไหนค่ะ เลื่อนหาดูค่ะ ถ้าโมต้องการรูปนี้นะคะ ก็ไปที่จุดสามจุดด้านบนนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปได้เลยค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ แอปใน Pinterest ตรงนี้ค่ะ มันเป็นรูปฟรี เพราะฉะนั้นรูปฟรีส่วนมากมันจะไม่ชัด หลังจากนั้นนะคะเรามาที่ Remini ค่ะ ตัว Remini ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้รูปภาพของเรา รูปที่เบลอๆทำให้รูปของเราชัดขึ้นนะคะ อืม แอปนี้นะโมจะใช้แอปฟรีนะคะ แอปฟรีตรงนี้มันจะมีให้เราต่อวันแค่ห้าครั้งนะคะ มีให้เราต่อวันแค่ห้าครั้งในกรณีที่เราใช้ฟรีนะคะ อ่า ให้เรามาที่ปรับแต่งนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพค่ะ เลือกรูปภาพจากพิน อ่า รูปเมื่อกี้ของเรานะคะ ถ้าสมมติรูปนี้ของโมมันเบลอโมอยากให้มันชัด โมก็เลยเลือกรูปนี้มาแล้วก็กดถูกต้อง แล้วก็ก็รอนะคะ ขั้นตอนนี้แอปนี้มันจะค่อนข้างนานนิดนึง หลังจากนั้นค่ะ เราสามารถดูได้นะคะ เนี่ย มันจะชัดขึ้นให้ทุกคนดูฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งขวามือฝั่งฝั่งที่ขึ้นว่าหลังนะคะ ฝั่งนี้มันจะชัดขึ้นเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่มันจะชัดขึ้นให้เรามาปรับรูปภาพของเราชัดขึ้นตรงนี้ได้ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ต่อมาค่ะ เราก็มาที่ photoroom ได้เลย อืม photoroom มาเพื่อมาตัดรูปสินค้าที่มันยังติดพื้นหลังอยู่ อ่ะ อ่ะโมเลือกรูปภาพมาแล้วนะคะ มันก็จะตัดให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ กรณีนี้เราต้องเลือกรูปที่พื้นหลังไม่ค่อยรกนะคะ ถ้าเป็นรูปพื้นหลังที่รกมากๆนะคะ มันอาจจะตัดไม่เนียนให้เรานะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เซฟเป็นแกลเลอรี่ได้เลย อ่ะ เสร็จปุ๊บค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ เป็นแม่ค้าออนไลน์เราต้องใช้ชีวิตให้ง่ายต่อไปค่ะ ไปที่ ไอบิสเพนท์ เลยนะคะ แอปสุดท้ายแล้วนะคะ อืม แล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉัน ตรงนี้จะเป็นรูปภาพนะ ทั้งงานลูกค้าแล้วก็งานของโมเอง สินค้าของโมเองนะคะ คือแบบมีเยอะแยะมากมายนะคะ อ่า แล้วก็มาที่บวก แล้วก็โมจะตั้งขนาดรูปภาพเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็จะใช้เป็นขนาด สองพันคูณสองพัน นะคะ อ่า จะใช้ ถ้าเราใช้ขนาดอะที่มันความชัดที่เยอะ มันจะทำให้รูปภาพ มันจะทำให้การทำงานของแอปอะมันจะอืดหรือว่ามันจะค่อนข้างช้า เพราะโมเคยใช้ขนาดสูงสุดอยู่ที่ สามพัน แล้วค่อนข้างช้า หลังจากนั้นมันก็เลยลองปรับไปปรับมาปรับอยู่ที่ สองพัน ความชัดกำลังดีเลย แล้วก็ อ่า ไม่ช้าด้วยนะ ไม่ทำให้เครื่องทำงานช้าด้วย อ่ะ กดโอเคได้เลย แล้วก็มาที่ layer นะคะ สำหรับวิธีการใช้ ibisPaint นะคะ โมได้สอนวิธีการใช้ไปแล้วนะ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ใครที่ยังใช้ ibisPaint ไม่เป็นไปดูไปดูย้อนหลังได้ เอาโมจะเพิ่ม layer ไว้ก่อนนะคะ ต้องเพิ่มไว้ก่อนเลยเพื่อความง่ายในการแต่งรูปด้วย แล้วก็ความง่ายในการแก้ไขรูปด้วยนะคะ อ่ะ เริ่มต้นค่ะ ไปที่พื้นหลังของเราที่เราโหลดมานะคะ คือรูปนี้เลือกรูปที่เรา Remini เรียบร้อยแล้วที่เราทำให้มันชัดเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้แล้วก็กดถูกต้องค่ะ step ต่อมาค่ะ อ่ะ กดยกเลิกทุกครั้งนะคะ ใครที่ยังไม่ยังไม่คล่องในการใช้ ibisPaint นะ อย่าลืมไปดูเลย ดูคลิปย้อนหลังที่โมทำให้นะคะ แล้วก็กดไปที่กล้องอีกรอบหนึ่งนำเข้ารูปภาพที่เราตัดเอาไว้ใน photoroom นะคะ แล้วก็กดถูกต้องได้เลย กดยกเลิกทุกครั้งที่นำเข้ารูปภาพ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราใส่ข้อความตกแต่งได้เลยนะคะ ไปที่เครื่องมือนะคะ ตรงวาดวาดตรงนี้มันจะเป็นแท็บเครื่องมือขึ้นมาตรงนี้ไปที่อักขระเพื่อเพิ่มข้อความได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับได้ว่าเราอยากได้ข้อความแบบไหนนะ ใครอยากจัดข้อความให้สวยๆ ทำเป็นลายน้ำสวยๆนะโมก็สอนไว้แล้วเช่นกันนะ อ่า ไปดูย้อนหลังได้ กรณีที่เราทำเป็นลายน้ำข้อความไว้แล้วนะคะเราก็ไปที่ข้อความไปที่รูปภาพได้เลยนะคะ โมจะไปที่รูปภาพที่เป็นลายน้ำที่โมเตรียมไว้แล้ว อ่า เอาอันนี้แล้วกัน อาจจะคนละสีหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อความรวดเร็วนะ แล้วก็กดถูกต้อง ตอนนี้รูปสินค้าของโมมันมันเบลอนิดนึง มันไม่ใช่เบลอ มันสียังไม่สดใสนะ ให้เรา เลือก layer เมื่อไหร่ที่ตรงสีฟ้าตรงนี้ขึ้นที่ layer อ่าอยู่ที่ layer ไหนแสดงว่าเรากำลังใช้งาน layer นั้นนะคะ ถ้าเราจะแก้ไข layer ไหนเราต้องคลิกไปที่ layer นั้นนะคะ โมจะไปที่ฟิลเตอร์นะ เพื่อปรับสีให้กับ รูปสินค้าของโมนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบดูแบบดั้งเดิม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กดถูกต้องแล้วก็กดปิดไปได้เลย เนี่ยค่ะ ส่วนการออกแบบเทคนิคต่างๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับใครนะที่อยากให้โมออกมาทำคลิปสอนอีกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ โมจะได้มีกำลังใจออกมาแบ่งปันให้อีกแบบไม่กักเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ